มาแล้วครับกับแนวทางลาวพัฒนาของซ้อสุมิบารมีไอ้ไข่นะครับ ประจำวันนี้ 24 พฤษภาด้วยครับเด้อ อ่ะ ซ้อสุมิให้เด่น 2 และ 5 นะครับ 2 จับคู่ 2 ตัวมี 20 23 27 และ 26 เน้นที่ 26 ครับ และ 5 จับคู่ 2 ตัวมี 50 53 และ 57 นะครับ เน้นที่ 56 แล้วก็ 56 ด้วยนะครับ 50 53 57 และ 56 เน้นที่ 56 นะครับ 3 ตัว 625 นะครับ อันนี้คือแนวทางลาวพัฒนาของซ้อสุมินะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
มาแดนจตุมมหาราชิกานภาลัย เสด็จดุจดาวดวงดาราเกลิกไกล นามแห่งนาคไทยพญาสัตตานาคา องค์พญาสันโทนาคราชเจ้า นามเงินเอกนาคเงาประธานเจ้าบาดาล พญาศิลวุสุตรางานนาโคนาควรการมรกต